รีวิว Monster Hunter ครับ
เข้าวันนี้วันแรกนะครับผม นี่ก็มาดูที่โลตัสบางกะปิใกล้บ้านสุดละ โชคดีที่รอบนี้มีซาวด์แทร็กให้ดูด้วย หนังก็เป็นการ port เนื้อเรื่องราวมาจากวิดีโอเกมนะ ซึ่งไอ้ตัวไอ้ Monster Hunter เนี่ย ในของเกมมันก็มีออกมาทั้งเวอร์ชันเล่นไอ้คอนโซลเวอร์ชันมือถือคอมพิวเตอร์ออกมาหลายภาคมากเลยนะฮะ ก็ดังจนว่าเข้ามาทำเป็นภาพยนตร์ให้เราได้ดูเนาะ ก็มีนางเอกก็คือมิล่าโจโววิชกับ โทนี่จาหรือจาพนมนะดาราไทยเรื่องนี้แกก็รับบทเด่นนะครับ เด่นมากเลยแหละ ฉากต่างๆก็พยายาม adapt มาจากเกมนะ สร้างโลกของไอ ในเรื่องเขาใช้คำว่า New World ก็คือไอ้โลกนี้ที่มี monster และของละไอ้โลกปัจจุบันก็ Our World ก็มันเท้าความไปว่าสมัยก่อนมันมี ชนเผ่าดึกดำบรรพ์ที่มีเทคโนโลยีขั้นสูงนะครับได้สร้าง Sky Tower มั้ง ที่เชื่อมระหว่างโลกสองโลกเข้าด้วยกันนะฮะ แล้ววันหนึ่งไอ้ชนเผ่าเนี้ยมันก็แพ้ภัยตัวเองจากเทคโนโลยีของมันนะฆ่าตัวเองนะฮะก็ให้สูญสลายไปแต่ว่าไอ้เครื่องนี่ยังอยู่ และไอ้ชนเผ่าเนี่ยมันก็สร้าง monster มาเพื่อให้เฝ้าไอ้ตัวหอตัวเนี้ยเพื่อกันคนมาทำลายหอที่บ้านเนี่ยที่เชื่อมสองโลกอะนะนางเอกในเรื่องก็คือเปิดเรื่องมาก็คือเป็นผู้กองนำทีมของเขาอะเข้ามาตามหาหน่วยก่อนหน้าเขาที่ส่งมาออกมาแล้วมันหายไปนะฮะก็มาตามกันจนไปเจอกลางทะเลทราย ที่แห่งหนึ่งเสร็จปุ๊บพายุก็มามืดมาเลยพายุลูกเบ้อเร่อเลยมาเสร็จ แล้วพายุลูกนี้มันก็คือช่อง portal ระหว่างโลกสองโลกนะทีมนางเอกกับลูกน้องก็เข้าไปอยู่ในโลกไอตัว monster หรือ New World นั่นเองนะฮะ เข้าไปก็ไปเจอกับสัตว์ประหลาดเลยนะ ก็มีการสูญเสียสู้ไปสู้มาคืออาวุธของโลกปัจจุบันนางเอกก็มีอาวุธติดไปนะ มีรถไป2 คัน อาวุธครบอะฮะทำอะไรพวกสัตว์ประหลาดพวกนั้นไม่ได้เลย ผิวมันแข็งมากแล้วก็อึด ไอ้ตัวแรกรู้สึกที่เจอมันเลยเดียโบหรือสักอย่างนะจำไม่ผิดนะ ในเรื่องไอ้โทนี่จาก็โผล่มานะแล้วก็ มาช่วยเหลือพวกนางเอก ก็ตอนแรกก็ไม่เข้าใจคือในเรื่องเนี่ยโทนี่จากับมิลาโวไอโจโววิชเนี่ยจะคุยกันไม่รู้เรื่อง คนละภาษากันอ่ะง่ายๆมันทั้งเรื่องแม่งก็ คุยกันไม่รู้เรื่องทั้งเรื่อง ก็ใช้วิสาใบ้ภาษาอะไรคุยกัน ไอฉากที่หาตอนให้ช็อกโกแลตนี่มันดูแบบเหมือนโทนี่จาตลกตลกไงก็ไม่รู้อ่ะ นะครับ เรื่องมันก็จะมีพวกอาวุธต่างๆก็คือพวกนี้ก็จะเอาโครงสร้างจากเกมเป็นหลักแล้วก็มาทำเป็นหนังนะฮะไอ้ผู้กำกับไอ้พอลแอนเดอร์สันเนี่ยเขาก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับ หนังที่ทำมาจากเกมหลาย ๆ เรื่องนะฮะบางเรื่องก็ดัง บางเรื่องก็โดนด่าอะไรประมาณเนี้ยแต่ชื่อแกในเกี่ยวข้องอยู่หลายเรื่องเลยกันที่เป็นหนังทำจากเกมนะครับเสร็จปุ๊บมันก็จะมีพวกสัตว์ประหลาดหลาย ๆ อย่างที่อยู่ในเกมนะนางเอกก็ต้องหาวิธีที่ว่าจะกลับมาโลกเก่าของเธอโลกปัจจุบันให้ได้นะครับ ก็ต้องร่วมมือกับโทนี่จาก็มีการสอนการใช้ดาบการใช้อาวุธโบราณนะฮะแต่อาวุธพวกนี้เหมือนมันมี เวทมนต์ด้วยอ่ะอย่างดาบก็มีไฟมีอะไรเนาะแล้วของโทนี่จาก็มีพรรคพวกเขาตอนต้นเรื่องเลยเหมือนเป็นพรรคพวกเขาแล้วโดนไอ้สัตว์ประหลาดโจมตีแล้วเขาก็เหมือนหลงมาคนเดียวประมาณนี้ก็มาอยู่ที่ติดไอ้ตรงเนี้ย ทุกคนก็พยายามจะไปหาไอ้ tower ตัวเนี้ยเพื่อจะไปค้นหาความจริง ว่ามันมีอะไรที่ tower ทำให้โลกเป็นอย่างนี้ ก็คือตอนนี้ tower เนี่ยก็คือในเรื่องมันก็พยายามสร้างประตูมิติระหว่างสองโลกเข้าด้วยกันให้มันใหญ่ขึ้นแต่มันยังสร้างไม่สำเร็จมันก็มีแวบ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 ไปไปมามาใช่ไหมนางเอกก็ฝ่าฟันกับพวกสัตว์ประหลาดอะไรเยอะแยะไปหมดมันก็ฉากต่อสู้อะไรก็ทำตื่นเต้นนี่นะ CG อะไรทำก็โอเคเลยแหละระดับโซนหนังโซนี่อะเนาะ ก็คือจังหวะซวยสึกมา <laughs> ฉายช่วงโควิดอ่ะผม อะไรนิดนึงก็ตอนท้ายเรื่องเขาก็เปิดท้ายคือจบแบบว่าไม่ต้องมีภาคต่อเอางี้แล้วกันก็ด้วยความที่ว่าเกมนี้ของบริษัท Capcom ใช่ไหมซึ่งก่อนหน้านี้ก็คือหนังเรื่อง Resident Evil ที่สร้างมาหลายภาคจนจบไปแล้วแล้วก็มิล่าโจวิชก็เป็นนางเอกของเรื่องซีรีส์นั้นเสร็จปุ๊บพอ Capcom มาทำหนังเรื่อง Monster Hunter มิล่าก็มาเล่นต่อในอันนี้ผมก็มั่นใจว่า น่าจะมีภาคต่อนะครับแต่ก็ต้องดูสถานการณ์โควิดผมไม่แน่ใจนะแต่เปิดท้ายเงี้ยมีภาคต่อชัวร์เพราะมันยังไม่สรุปแล้วก็มีใครตอนท้าย end credit ก็จะมีตัวอะไรโผล่มาไปดูเอาแล้วกันนะฮะหนังเรื่องนี้ทำออกมาเป็นหนังทำจากกินออกมาใช้ได้ ผมเนี่ยจริงๆก็สองจิตสองใจจะมาดูดีไม่ว่าเพราะข่าวโควิดตอนนี้ก็แรงใช่ไหมผมก็ แม่งดูวะ ช่วงนี้มันระแวงไปหมดเลยอะรับบัตรแลกบัตรเข้าหมู่บ้านก็ต้องล้างโหเช็ดมือแบบน่ากลัวคนก็มาดูเยอะนะวัยรุ่นอะไรมาดูกันเยอะแล้วมันมีทั้งภาคไทยทั้งซาวด์แทร็ก3โรงอะฮะที่โลตัสบางกะปิโดยรวมผมชอบนะหนังมันทำออกมาได้ดีกว่าที่ผมคิดอะมันไม่หนังสัตว์ประหลาดกะโหลกกะลา มีเรื่องราวมี story ที่มาที่ไปไอ้โทนี่จาเขามีครอบครัวแล้วก็สูญเสียอะไรอย่างเงี้ยจากที่ว่าตอนแรกก็คอมเมนต์ก็ตอนมีฉากต่อสู้ระหว่างมิลาโจวิชคนนี้จะโทนี่จาก็เยอะผมว่าเยอะไปด้วยซ้ำไปก่อนที่เขาจะมาคุยกันเป็นพวกเดียวกันอ่ะ ฉากสู้เยอะเกินมีนี่ด้วยรอนเพอร์แมนตอนแรกผมก็ดูตั้งนานหน้าแม่งคุ้นๆเว้ยรอนเพอร์แมนที่เล่นเฮลบอย2ภาคแรกอ่ะเขาก็มาเล่นเรื่องนี้ เป็นไอหัวหน้า คล้ายๆหัวหน้าพวก hunter แล้วก็จะเป็นตัวเดียวนั่นที่พูดภาษาคนมนุษย์ภาษามนุษย์ได้คุยกับนางเอกเรื่องผมว่ามันพูดได้ยังไงวะก็คือเท้าความว่านางเอกเนี่ยไม่ใช่กลุ่มแรกที่ข้ามมาโลกนี้ไม่เคยมีคนข้ามมาก่อนหน้านี้นานแล้วไง แล้วก็เลยบางพวกคนที่อยู่ในไอ้ New World ก็เลยรู้ภาษามนุษย์ ว่าไอ้จาพนมนี่คุยกับนางเอกไม่เรื่องทางเรื่องจนจบเขาคุยกันยิกยักทำท่าทำทางกันก็นางเอกตอนหลังก็ได้กลับมาแล้วกันแต่มันก็มีไอ้ตัวเหมือนในตัวอย่างที่เราดูไอ้ตัวลาทารอไอ้ตัวสัตว์ประหลาดตัวเจ๋งสุดของหนังเรื่องเนี้ย แต่เขาหัวหน้าใหญ่ก็ได้มั้งนะมันก็ข้ามมาโลกปัจจุบันแล้วก็ปราบยากมากแต่นางเอกก็โอ้โหนางเอกนี่โคตรสู้อ่ะโคตรลุยอ่ะใส่เกราะใส่อะไรคืออาวุธปัจจุบันทำอะไรไม่ได้เว้ยก็ต้องใช้อาวุธที่เอามาจากไอ้เนี่ยก็ไม่เล่าเลยการเป็นสปอยก็คือเล่าโครงเรื่องนะว่าหนังเรื่องนี้ใช้ได้สนุกไปดูได้ครับผม Monster Hunter นะครับผมเข้าโรงแล้วนะวันนี้ก็ระวังโควิดด้วยไปดูก็ไม่รู้นะพยายามผมดูพยายามดูรอบที่คนแม่งไม่นายแต่วันนี้วันแรกก็ต้องทำใจคนมันก็เยอะอยู่นะผมให้เรื่องนี้นะ8คะแนนนะครับผมเพราะว่าชอบตกถึงเลขเกมผมก็เล่นอยู่แล้ว ล่าสุดก็ต้องไปได้เวอร์ชั่นของ PlayStation 4 มาจากเพื่อนซื้อต่อเพื่อนมาแฟนเกมน่าจะชอบหนังเรื่องนี้นะแล้วก็คนที่ชอบหนังไซไฟก็น่าจะชอบเป็นเรื่องการข้ามมิติมีสัตว์ประหลาด ไอ้สัตว์ประหลาดในเรื่องไอ้ตัวไอ้ที่เป็นแก๊งแมงมุมมันน่ากลัวสุดแม่งเยอะโคตรแล้วก็ผูแบบดูแล้วหดหู่แล้วก็กูเห็นกูยอมตายแล้วไม่สู้แล้ว แล้วก็ไอ้ลาทารอสนี่ก็เจ๋งคนออกแบบมาได้เจ๋งมากมากๆเลยนะฮะ ก็หนังอย่างที่บอกเปิดท้ายไว้แล้วมี end credit ด้วยอย่าลืมดูแล้วจะรอดูภาค2แล้วคงอีกหลายปีนะดูท่าทางแล้ว ยังไงก็ไปอุดหนุนหนังๆกันนะครับผมหนัง ไซไฟน่าดูจากเกมอีกหนึ่งเรื่องนะครับผมก็จบรีวิวแค่นี้เนาะ ผมรีวิวเนี่ยผมรีวิวในฐานะคนที่ชอบดูหนังนะไม่คือไม่ใช่แบบเอ้ยมานั่งเป็นเซียนวิจารณ์ไม่ใช่ผมละผมดู มาเล่าสู่กันฟังความรู้สึกหลังจากที่ดูหนังเรื่องนี้อย่างเนี้ยผมก็ มาถ่ายคลิปเนี่ยหลังจากดูหนังได้มาครึ่งชั่วโมงก็เป็นคลิปสุดท้ายของปีนี้แล้วนะฮะผมครับผม ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับในวาระดิถีขึ้นปีใหม่เนาะแล้วก็ ขอให้อะไรดีๆเกิดขึ้นแล้วก็ระวังเรื่องโควิดนะตอนนี้กำลังหนักเลยนะครับแล้วเจอกันปีหน้าครับผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ